เปิดฉากบนเตียงนางเอก สามีจะขอเปิดศึก แต่เธออ้างเหนื่อยจากงาน ปล่อยให้เขาอารมณ์ค้างซะงั้น และนี่คือข้อเสียนางเอกที่มักละเลยสามี ปล่อยให้เขาปวดแขนประจำ นางเอกชื่อว่าอลิส หายใจเข้าออกมีแต่เรื่องงาน ส่วนสามีผู้น่าสงสาร เขามีชื่อว่าหลุย มีลูกด้วยกันหนึ่งคน แม่บ้านก็คอยดูแล คอยทำแทนนางเอกทุกอย่าง เสียอย่างเดียวขี้เผือกไปหน่อย นางเอกก็จะไปทำงาน ระหว่างลงลิฟต์คอนโด เธอก็เจอสาวเพื่อนบ้าน มีนามว่ามาเซล่า เธอเป็นสาวสวยหุ่นแซ่บ นางเอกก็แอบอิจฉาและไม่ถูกชะตากับเธอนัก นางเอกยังเห็นอีกว่า เธอควงหนุ่มไม่ซ้ำหน้า แวะมาหาทุกวี่ทุกวัน จากนั้นนางเอกก็ไปทำงาน เธอเป็นหัวหน้าฝ่ายการตลาดในบริษัทของเล่นเด็ก เธอขยันและทำงานเก่ง ทุ่มเททุกอย่างเพื่องาน จนในคืนนั้น เธออยู่ทำโอทีจนดึก หัวหน้าก็บอกว่าท่านประธานชอบผลงานเธอ และจะให้พิสูจน์ฝีมือด้วยการ present สินค้าตัวใหม่ นางเอกก็ตื่นเต้นเพราะมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง เธอบอกหัวหน้าไปว่าจะ present ของเล่นรุ่นใหม่ และจะไปเร่งผู้ผลิตให้รีบส่งตัวอย่างมา จากนั้นเธอก็กลับบ้านตีสามกว่าเข้าไปแล้ว และพบว่าสามีไม่อยู่ แถมอัดเสียงไว้ว่า เธอบ้างานเกินไป และขอห่างจากเธอสักพัก รุ่งขึ้นแม่รู้เรื่องก็มาบ่นนางเอก ว่าเธอบ้างานเกินเหตุ เห็นเรื่อง something ไม่สำคัญ แต่นางเอกก็ยังคิดว่าการทุ่มเททำงานมันเป็นหน้าที่ของเมียที่ดี จากนั้นเธอก็พาลูกไปโรงเรียน ซึ่งระหว่างลงลิฟต์เธอก็เจอมาเซล่าอีกแล้ว และก่อนจะไปส่งลูก เธอก็แวะเอากล่องพัสดุ ซึ่งเป็นของเล่นรุ่นใหม่ที่จะใช้ present วันนี้ จนไปถึงออฟฟิศ นางเอกก็ไป present ท่านประธานก็รอดูผลงาน เธอเปิดตัวอย่างอลังการ เทของเล่นลงมาจากกล่อง แต่ทุกคนก็ต้องช็อก เพราะมันเป็นอุปกรณ์หรรษา นางเอกก็งานเข้า เจอของสั่นได้แถมหมุนติ้วๆ แล้วเธอก็โดนไล่ออก และหอบกล่องนั่นกลับบ้าน จนเธอได้รู้ว่า เธอได้กล่องมาผิดใบ เลขห้องบนกล่องมันกลับหัว ซึ่งเลขห้องของเธอมันคือหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง แต่ถ้าพลิกกล่องจะเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งซะงั้น เธอรีบไปหาเจ้าของห้อง ซึ่งก็คือสาวแซบมาเซล่า นางเอกก็วีนว่าของพวกนั้นมันเพิ่งทำลายชีวิตเธอ มาเซล่าบอกมันเป็นสินค้า เธอเปิดร้านขายของพวกนั้น แต่นางเอกยังหัวร้อน ต่อว่าอีกชุดใหญ่ มาเซล่าเลยสวนกลับ บอกนางเอกเป็นยายบ้างาน ลืมคนในครอบครัว แถมโดนผัวทิ้งเพราะเรื่อง something นางเอกปีแตกเลยทีนี้ เธอกลับไปวีนแม่ว่าไปแฉเรื่องเธอใช่ไหม ก่อนแม่จะสอนว่าเรื่องแบบนั้นไม่ใช่เรื่องเล่น หลายคนต้องบ้านแตกก็เพราะละเลยเรื่องแบบนั้น แล้วเธอก็ได้สติก่อนจะไปขอโทษมาเซล่า เพราะเธออยากขอปรึกษาเรื่องทำแบบนั้นกับสามี มาเซล่าก็ได้รู้ว่าเธอไม่เคยถึงฝั่งฝัน เธอเลยไม่ชอบทำ ความซวยก็ไปตกที่สามี มาเซล่าจะช่วยนางเอกและพาไปร้านเธอซึ่งเป็นร้านอุปกรณ์หรรษา นางเอกก็ตื่นเต้นที่ได้เห็นอุปกรณ์พวกนั้น มาเซล่าให้เลือกหนึ่งชิ้นให้เธอกลับไปลองใช้มัน นางเอกเลือกกระต่ายน้อย แต่ยังไม่ทันใช้ ลูกก็ดันเข้ามาซะก่อน รุ่งขึ้นนางเอกไปหามาเซล่า เธอบอกไม่อยากเชื่อว่าผู้หญิงกล้าใช้ของพวกนั้น และถ้าพิสูจน์ให้เห็นได้ นางเอกจะยอมใช้มัน มาเซล่าไม่รอช้า พาไปพิสูจน์ เธอพานางเอกไปผับและให้สัมภาษณ์สาวๆที่เจอ ซึ่งทุกคนก็เคยใช้ บอกว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลก และเมื่อพิสูจน์ได้แล้ว นางเอกก็ต้องลองใช้มัน เธอกลับไปเล่นกระต่ายน้อย เปิดสวิตช์ใช้มันเท่านั้นแหละ นางร้องลั่นบ้านเลยทีนี้ รุ่งขึ้น เธอรีบไปหามาเซล่า บอกกระต่ายของโคตรดี เพิ่งจะรู้ว่าสวรรค์มีจริง เธออยากให้ผู้หญิงทุกคนได้รับความสุขแบบนี้บ้าง มาเซล่าก็บอกคงทำไม่ได้ เพราะร้านกำลังจะเจ๊ง นางเอกเลยช่วยลงทุน และจะใช้ฝีมือด้านการตลาด จัดการบริหารให้เอง หลังจากนั้นสองสาวก็ปรับปรุงร้าน ด้วยการเปิดขายออนไลน์ และทำคลิปโปรโมทชุดใหญ่ แถมเพิ่มกลยุทธ์ใหม่ โดยการขายตรงถึงหน้าบ้าน แต่ไปที่แรกก็ดันพลาด ไปเจอบ้านแม่ชีซะงั้น จากนั้นก็ไปบ้านหลังอื่น ซึ่งผลตอบรับก็ดีเกินคาด เวลาต่อมา จู่ๆสามีก็ส่งดอกไม้มาให้นางเอก เธอก็รีบเก็บจดหมาย เพราะแม่บ้านยืนรอเผือก ซึ่งเขาเขียนมาว่าอยากจะขอนัดคุยกับเธอ รุ่งขึ้น นางเอกก็ไปตามนัด เธอยอมไปหาสามีและได้คุยปรับความเข้าใจ นางเอกก็สารภาพ เธอเพิ่งรู้ว่าเรื่องแบบนั้นมันสำคัญต่อชีวิตคู่ แล้วทั้งคู่ก็เข้าใจกัน ก่อนจะเปิดศึกหนักลั่นบ้าน หลังจากคืนดีกัน นางเอกก็ขอบคุณที่มาเซล่ามีส่วนสำคัญ แต่ถึงมาเซล่าดูเชี่ยวชาญเรื่องแบบนั้น เธอกลับอาภัพรัก นอนไร้คู่มาสองปีแล้ว เพราะมีปมจากแฟนเก่า และพวกหนุ่มๆที่มาหาเธอก็เป็นแค่เพื่อนสายวายเท่านั้น เวลาต่อมาธุรกิจก็ไปได้สวย นางเอกก็อยากบอกสามีว่าเธอขายของพวกนั้น เลยพาเขาไปร้านหลอกถามว่าคิดยังไง แต่สามีไม่ชอบ นางเอกเลยต้องปิดบังต่อไป หลังจากนั้นมาเซล่ากำลังทดสอบสินค้า เป็นของสวมใส่หรรษาที่ทำงานตามเสียงเพลง เธอก็ให้นางเอกลองบ้าง แต่ยังไม่ทันเปิดเพลง สามีโทรมาซะก่อน เขาบอกวันนี้ลูกแข่งบอล นางเอกดันลืมซะงั้น เธอก็รีบไปด้วยความโลภจนลืมถอดอุปกรณ์หรรษา แล้วเธอก็ไปเชียร์ลูก นั่งสะดุ้งเลยทีนี้ เพราะอุปกรณ์นั่นมันทำงานตามเสียงกลอง จนเธอสะดุ้งตามเสียงเชียร์เข้าจังหวะอยู่คนเดียว คู่แข่งไม่ยอมน้อยหน้า รัวกองโห่ร้องไม่พัก นางเอกดิ้นเลยทีนี้ วันต่อมานางเอกก็บอกมาเซล่าว่าเธอจะผลักดันร้านเข้างานแสดงสินค้าให้ได้ มาเซล่าก็แนะนำว่าถ้าจะจริงจังขนาดนี้ควรบอกความจริงสามีได้แล้ว นางเอกก็ทำตาม เธอตั้งใจจะบอกสามีว่าเธอขายของพวกนั้น แต่ก็ดันผิดพลาด เพราะเธอใส่ของพวกนั้นเพื่อสาธิตให้ลูกค้าดู แต่ดันถอดไม่ออกซะงั้น จนไปถึงบ้านสามีดันมาพอดี เธอเลยไปแอบในห้องน้ำ แต่เขาก็เห็นจนได้ ซึ่งเขาก็รับไม่ได้ เพราะไม่ชอบของพวกนั้น นางเอกก็ต้องปิดบัง ไม่กล้าบอกว่าเธอขายมัน แต่เธอก็เดินหน้าต่อ โดยเธอผลักดันบริษัทไปร่วมงานแสดงสินค้า ซึ่งมีแต่ของแปลกใหม่ ลูกค้าได้เห็นก็ชอบมันมาก แต่ในระหว่างนั้นสามีก็สืบจนรู้ เขาแอบตามมาที่งานจนรู้ว่าเธอขายของพวกนั้น ซึ่งเขาก็โกรธมาก ก่อนจะหนีกลับไปทันที นางเอกก็พยายามวิ่งตาม แต่สุดท้ายก็ตามไม่ทัน ซึ่งเธอตามไปที่บ้านและพบว่าเขาไม่อยู่แล้ว ก่อนแม่บ้านจะบอกว่าเขาเข้ามาเก็บกระเป๋า ก่อนจะรีบออกไปทันที นางเอกก็ตามหาจนรู้ว่าเขาไปเช่าห้องอยู่ แต่เธอก็ต้องช็อกเพราะมีสาวสวยในห้องสามี นางเอกก็ปีแตกด่าสามีไปแบบไม่ยั้ง แต่เธอก็ต้องหน้าแตก เพราะสาวนั่นเป็นแฟนเพื่อนที่สามีมาขออยู่ด้วย แล้วเธอก็ขอโทษก่อนจะพาสามีกลับบ้านและพยายามปรับความเข้าใจ แต่เธอทำผิดหลายครั้งตั้งแต่บ้างานจนละเลยเขา แถมตอนนี้ยังโกหกเรื่องที่แอบขายของพวกนั้น สามีเลยปฏิเสธไม่อยากจะให้โอกาสเธออีก ซึ่งในระหว่างนั้นมาเซล่าก็โทรมาบอกเหล่านักลงทุนสนใจสินค้าของเรามาก หกเดือนต่อมาด้วยกลยุทธ์ของนางเอก ธุรกิจพวกเธอก็โด่งดังและกระจายสินค้าไปทั่วประเทศ แถมมีพวกนักลงทุนสั่งไปขายเมืองนอกอีกด้วย แต่ความสำเร็จนี้นางเอกก็ต้องแลกมากับการที่เธอต้องเสียครอบครัว เพราะสามีขอเลิกกับเธอ ซึ่งในระหว่างนั้นสามีก็มารับลูก เขาจะพาลูกออกเดินเรือ เดินทางไปดูบ้านใหม่ของเขา จากนั้นนางเอกก็ไปร่วมงานประกาศรางวัล ซึ่งก็เป็นไปตามคาด นางเอกได้รับรางวัลได้เป็นผู้ประกอบการแห่งปี แต่เธอไม่สนใจแล้ว เพราะเธอคิดถึงครอบครัวก่อนจะออกไปตามพวกเขา ซึ่งในตอนนี้สามีกับลูกกำลังลงเรือ นางเอกก็ทิ้งงานขับรถตามมาถึงท่าเรือ แต่กลับพบว่าเรือแล่นออกจากท่าไปแล้ว เธอเสียใจจนสติหลุด โดดน้ำตามโดยที่ว่ายไม่เป็น แต่ความจริงแล้วเรือสามียังไม่ได้ออก ลูกก็ไปบอกว่าแม่ตกน้ำ ซึ่งเขาก็ช่วยนางเอกไว้ได้ ทั้งคู่ต่างเสียใจ คิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายผิด พูดข้อบกพร่องตัวเอง และสัญญาว่าจะปรับปรุง ก่อนจะไปเริ่มต้นกันใหม่ ซึ่งในระหว่างนั้น มาเซล่าก็โทรมา บอกนักลงทุนจากอเมริกาสนใจซื้อแฟรนไชส์ของเรา แต่นางเอกไม่สนแล้ว เธอปล่อยวางเรื่องงานและออกเดินทางไปกับครอบครัว แต่ไปยังไม่ถึงไหน นางเอกก็แอบโทรหามาเซล่า แอบคุยเรื่องธุรกิจว่าจะได้เปิดร้าน สิบห้า สาขาในประเทศอเมริกา จบบริบูรณ์ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะคะ วันนี้เราขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ